สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากที่ติดตามดูผมในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็มาดู ตู้เย็น Mitsubishi Electric นะครับ INVERTER นะครับมาสังเกตอาการนะครับ นะได้ยินเสียงไหมครับ ตัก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 นะครับเดี๋ยวเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับปิดฝา นะ เสียงมาจากด้านหลังก็มี เหมือนมอเตอร์เดินอะไรสักอย่างหรือว่ามีการขัดสีอะไรสักอย่างนะครับ ทีนี้พอเปิดข้างในยิ่งได้ยินเสียงใหญ่นะครับเดี๋ยวเปิดดูในช่อง freeze นะครับ ด้านบน ครับผมแหมนึกว่า มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคราวนี้ ให้เพื่อนๆนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่า เหตุที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือ ใบพัดพัดลมด้านในอะครับ เขาไปสีกับน้ำแข็งด้านในนะครับ สาเหตุที่เกิดก็อาจจะ อ ของล้นตู้นะครับแล้วก็อาจจะปิดแล้วตู้ไม่สนิทนะครับคราวนี้อากาศภายนอกเข้าไปในตู้มากก็อาจจะทำให้เกิดตู้เย็นเนี่ยมันเกิดน้ำแข็งนะครับที่ช่อง ช่องทำความเย็นด้านหลังซึ่งอยู่หลังจากหลังด้านนี้เข้าไปนะฮะจะมีพัดลมพัดลมอยู่กระจายความเย็นลงสู่ด้านล่าง คราวนี้น้ำแข็งมันพอกมากครับมันพอกจนไปอยู่ ทำให้พัดลมเนี่ยไปสีได้นะครับก็วิธีแก้ไขก็คือปิดเครื่องเอาเอาของออกหมดแล้วก็ถอดออกมาแล้วก็พยายามเอาน้ำแข็งออกให้ได้นะครับส่วนถ้าเกิดผู้ที่ไม่ใช่ช่างนะครับก็ใช้วิธีง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะครับก็คือถอดปลั๊กครับแล้วก็เอาของข้างบนนี้ออกให้หมดแล้วก็เอาพัดลมมาเปิดเป่าไว้สัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องใหม่รันเครื่องใหม่ดูว่าอาการเสียงดังนั้นหายไปหรือไม่ครับผม โอเคครับผมยังไง ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ